เอาล่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องแซมมี่ Samcdma ช่องที่ฟังดูเหมือนเกี่ยวกับหนังแต่ไม่เกี่ยวกับหนังนะ ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Minecraft Mod One Block Horror นะ ในที่สุดก็เริ่มเปิดโปรเจกต์ใหม่สักทีนะทุกคน <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่โปรเจกต์ที่เราต้องการก็เถอะนะ แล้วก็อีกอย่างนะทุกคนผมได้พูดเปิดคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่เนื่องจากพอมันเปิด shader แล้วมัน lag อะ mod นี้เปิด shader ได้ทุกคน ซึ่งผมเล่นได้แบบปกติแบบไม่ lag เลย แต่ในคลิปมันคือ lag ไง ที่ผมไปอัดมาและดีนะ ที่ผมรู้ตัวทัน ไม่งั้นอัดไปเป็นชั่วโมงแล้วก็พอมาดูอีกทีก็คือคลิปพังแล้วก็แบบโอ้ fail ไม่เล่นแม่งแล้ว <laughs> โอเค ผมจะพูดแบบที่ผมเคยพูดเปิดไปก่อนหน้านี้เลยนะ แต่ทุกคนไม่ได้ดูหรอก แต่ผมจะมาพูดในตอนนี้ก็คือ ซึ่งตอนแรกที่ผมจะเล่นไม่ใช่ mod นี้นะทุกคนผมจะไปเล่นThe Obelisk นะ ที่ว่ามันเป็นเหมือนชิป Analog Horror นะ ประมาณนั้นนะที่ผมไปเห็นมาแล้วมันแบบดูน่ากลัวน่าเล่นมากเลยอะ แต่เนื่องจากว่า mod มันมีปัญหานะ ผมเลยว่าจะเปลี่ยนไปอีก mod หนึ่งก็คือ Godzilla Bloodland แต่อันนั้นก็มีปัญหาเหมือนกันอีก โอ้โห ก็เลยแบบเสียดายมากเลย แล้วผมก็เลยลองหา mod ใหม่มาเล่น แล้วก็มาเจอ mod นี้นะ ก็คือ One Block Horror นะ เนี่ย One Block Horror เนี่ยแต่ว่า เนี่ย One Block Horror ที่ ผมเลื่อนมาเจอนะ แล้วก็เห็นว่ามันมีทั้งปืน มีทั้งสัตว์ประหลาดหลาย ๆ ตัวที่เรารู้จักนะ ทั้งที่เราเจอใน Minecraft เองกับเจอแบบรู้จักด้วยความส่วนตัวในคลิป YouTube ในอะไรพวกนี้นะทุกคน ผมก็เลยว่าลองมาเล่นหน่อยก็ดีนะ บวกกับเห็นคนหลาย ๆ คนเล่นแบบ Minecraft บล็อกเดียวมาสักพักแล้วนะ แล้วทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะ ตอนแรกมันมีอยู่บล็อกเดียวแต่ ผมเข้ามาเล่นก่อนหน้านี้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกอะฮะ <laughs> พอกว่าจะรู้ตัวก็คือ <laughs> ผ่านไป10 นาทีละดีนะ ยังไม่ผ่านไปเป็นชั่วโมงไม่งั้นก็เตรียมตัวเล่นเกมอื่นได้เลยอะ <laughs> โอเคทุกคนปะเราจะเริ่มทำภารกิจดีกว่า ภารกิจวันนี้ของเราก็น่าจะ สร้างพื้นที่ให้เราอยู่ได้นะ แล้วก็เจอผี แล้วก็สร้างบ้านประมาณนี้ไหม basic basic ตามสไตล์ Samcdma ทุกคน แล้วก็อยากบอกอีกอย่างนะทุกคน ตอนแรกที่ผมเกิดมา มันจะมีเทปด้วยนะแบบเทปเกิดมาพร้อมกับตัวผมเอาไว้ เหมือนเอาไว้ใส่ในเครื่องเล่นเทปนะ เพื่อให้เราดูข้อมูลว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น แต่เนื่องจากว่ามันมีสถานการณ์หนึ่งทำให้ผมตกลงไปตายข้างล่างนั่นนะ ก็เลยทำให้เทปหายไป เสียใจมากเลย แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราจะได้ใช้ชีวิตต่อไป เมื่อไหร่จะมีหิน เฮ้ย ไม่นะ ไม่ เมื่อกี้หินหรืออะไรหล่นลงไปวะ ดีนะ เรามีอยู่แค่บล็อกเดียวก็เลยไม่มีอะไรต้องกลัวมาก เพราะงั้นเราจะยังไม่สร้างพื้นที่ตรงนี้นะทุกคน เราจะเก็บทรัพยากรไปก่อน เพราะตอนนี้พูดตรงๆ คือผมไม่พร้อมรับมือตัวอะไรทั้งสิ้น เฮ้ยหมูเฮ้ย พริก หนูพริก หวัดดีเจ้าหมู ฉันชื่อ Samcdma นายชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยชื่ออูด กันเราจะเรียกนายว่าอูดละกัน นี่ทุกคนเพื่อนตัวแรกของเรา แล้วเขาน่าจะได้อยู่กับเราอีกนานเลยนะคืออยากจะบอกว่าก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่ผมจะรู้ตัวว่าชิปมันพังอ่ะผมเจอหมูอยู่ตัวหนึ่งแล้วมันยืนอยู่ตรงไอ้บล็อกที่ขุดเนี่ย one block เนี่ย <laughs> แล้วผมขุดลงไปมันตกลงไปตายเลยทุกคน <laughs> ผมรู้สึกเสียใจมากเพราะงั้นฉันจะไม่ทำนายแบบเพื่อนของนายก่อนหน้านี้เด็ดขาด ฉันให้สัญญา <laughs> แต่ไอตัวอื่นกูไม่รู้ว่ามันจะทำแบบกูไหมเพราะงั้นก็ระวังด้วย เฮ้ยไม่ใช่พิก้ามันไม่ใช่หมูสีดำเฮ้ยถอยออกไปเดี๋ยวมึงตกไอ้เหี้ยเออ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยคุณหมู ไอ้หมู นี่ขุดไป ผ่าขนาดนี้มึงไม่ผ่าลงหัวกูเลยวะ เฮ้ยวัว ไม่นะ พื้นที่ตรงนี้เริ่มเยอะละ เราอาจจะต้องเริ่มสร้างบ้านแล้วนะทุกคน บล็อกมันอาจจะต่างสีกันหน่อยนะทุกคนแต่เราเน้นอยู่ไงไม่เน้นความสวยงามและไอ้เหี้ยนี่มึงลงมาสักที ไม่งั้นกูปาดคอมึงนะ ลงไป เร็วมันไม่ใช่ที่วัวควรขึ้นมาเหี้ยลงไปไป ย่า ย่า โอเคลงไปละ โอเคทุกคนในที่สุดก็มีอะไรคุ้มกะลาหัวเราสักทีนะตอนนี้โอเค ระหว่างนี้ผมขอขุดดินเพิ่มก่อนเนื่องจากดินหมดละ
There's always parts being cut off,
เฮ้ย
entrails
ผมเห็นมืออะไรอ่ะ
yanked from stomachs,
ใช่ใช่ไหม
bones being shattered to dust.
โอ้โห โอ้โห ทุกคนเห็นปะ มันคือตัวอะไรอ่ะ แป๊บนึงใช่ตัวละครของโทมัสแอดิสันป่าวอันนั้นคนคิดช่างไฟ แป๊บนึง วางดินก่อน ผมป่าเห็นพี่นะครับ ไอ้เหี้ยแล้วตัวมันอยู่ในบ้านครึ่งบ้านกู แล้วทำไงอ่ะทีเนี้ย อ่ะวางบล็อกไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันโอ้โห
Better start running.
ซุปเปอร์แพ้ป่าก็อยู่ ไอ้เหี้ยพอกูไม่อยู่บ้านครั้งเดียวตัวอะไรเกิดเต็มบ้านกูไปหมดเลย อ่ะกูสร้างพื้นที่ให้พวกมึงได้เกิดแล้วกัน ไอ้เหี้ย ด่าเลย โอ้ยจะทำลายบ้านกูนะ เฮ้ยเหมือนหนูอะเหมือน mickeymouse เลยทุกคน เหมือน mickeymouse เลย เฮียมันมาได้ เฮ้ยเดี๋ยว เราจำกัดตายเราตายไม่เกิน5 ครั้งเหรอ เอ้ยอันนี้อาจจะเป็นซีรีส์แบบที่ผมมาแป๊บเดียวแล้วก็ไปนะทุกคนเพราะคนอย่างผมไม่น่าอยู่รอดได้นานหรอก นี่อาจจะเป็นโปรเจกต์เดียวแล้วจบนะเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ว่าแบบเราตาย2/5ผมตายไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้ก็คือครั้งที่2ก็แปลว่าโอ้โหเรามีเวลาเราตายจำกัดนี่หว่าโอ้อันนี้ผมเช็คไม่เคลียร์เองปะอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นซีรีส์ยาวๆนะอาจจะเป็นซีรีส์เดียวแล้วจบไปเลยนะทุกคน เอาดินบล็อกไว้ก่อนเลย อย่างน้อยถ่วงเวลาได้สักวิสองวิก็ยังดี ส่วนพวกมึงอีกสักหน่อยกูน่าจะได้ปาดคอทิ้งละ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น งูหางกระดิ่งเหรอ เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ แล้วนั่นคืออะไรวะใครขุดอะไรอยู่วะ มีใครในนี้เป็นหน่วยกล้าตายกล้าออกไปดูไหม ไม่น่ามี <laughs> ทรงเนี้ยไม่น่ามีใครกล้าอาสาแม้กระทั่งกูเองก็ยังไม่กล้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เอาเฮีย ไอ้เอ้ยตกใจหมดเลยโอ้ยไอ้เฮียแล้วอีกอย่างก็คือไอ้ตัวที่เรามองว่ามันเหมือนมีอะไรขุดอยู่ตรงนั้นโอ้โหโอ้โหอย่า อย่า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 เจ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่รู้ล่ะกูฟันก่อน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 เอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดไม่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 ขอให้ได้อะไรมากกว่านี้หน่อยไม่อยาก ไม่งั้นกูต้อง เชี่ยเชี่ยอึดจังอะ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  โอเคทุกคนดูเหมือนผมเล่นแบบประมาทไม่ได้ละ
Game of cat and mouse.
อย่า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  อย่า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  เชี่ยเฮียเฮีย อ้าวก็ไม่เป็นไรเนี่ย
Entrails being yanked from stomachs.
โอเค เราตายครบ5 ครั้งแล้วปะ คิวเดท5อะไรเนี่ย เสียงอะไรเสียงอะไร แป๊บนึง แป๊บนึงปักให้สว่างก่อนกูกลัว อุ้ย เอ เอ ขออนุญาตนะทุกคนผมอาจจะ ไม่ได้ให้ทุกคนเห็นชัดขนาดนั้นนะ โอ้โห มองหน้ากูอยู่เลย มันกำลังทำอะไรอยู่ เฮ้ยมันกำลังเต้นอยู่ใช่ไหม หรือมันกำลังทำอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าอะไรนะแต่ขอเอานี้ หรือเราควรดูอยู่ตรงนี้ดีทุกคน กลัวไม่ใช่ <laughs> ผมจะพูดคำนี้สักร้อยรอบไปเลยคำว่ากลัวเนี่ย กลัวจริงๆกลัว
You're gonna run and scream. They always
เกือบไปละ
scream.
กูอุดเลยไอสัตว์ ชอบเปิดดีนักมึงไม่ต้องเปิดไอ้เหี้ย <laughs> ด่าเลย กูกลัวแล้ว ขออนุญาตปรับไฟทุกคน ตอนนี้คือต้องจริงจังมากเลยปกติผมไม่เคยเล่นแบบชีวิตเดียวอ่ะ แบบหมายถึงมีชีวิตจำกัดอ่ะพูดผิด <laughs> ขออภัยทุกคน นี่เป็นครั้งแรกเลย ผมผิดเองผมไม่ได้ตรวจสอบให้ดีเองว่ามอดมันจำกัดไม่งั้นโอ้โหไม่งั้นผมไม่น่าเล่นอ่ะ ไม่เป็นไรเราเล่นมาละ เราต้องทำให้ถึงที่สุดดีที่สุดทุกคน Samcdma แล้วก็ตัวผมเองด้วย ในเมื่อเขาให้จดบันทึกว่าอย่างนี้เราก็ต้อง นี่เรียบร้อยไอ้กากถือกำเนิดขึ้นแล้วนี่แล้วก็ บาย Samcdma เอาเป็น แซม ชื่อสมมติว่า Samcdma เรียบร้อยทุกคนนี่คือสมุดบันทึกของเราทุกคนไหนลองอ่านดิ อ้าว อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลย ไอ้กาก <laughs> นี่ไงนี่สมุดบันทึกกูไอ้เหี้ยใครจะเข้ามาเล่น ลองด้วยนะถ้าเกิดอ่านเจออันนี้ก็รู้แล้วนะว่าน่าจะเป็นของใครทุกคน <laughs> อย่างน้อยก็มีเรื่องสังสรรค์หรือตลกให้เราได้ ผ่อนคลายบ้างนิดนึงนะ อู้เชด อย่า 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 อย่ากูเห็นอะไรข้างนอกด้วยอย่า อย่า กูคือเสียใส่อา เอาก็เกิดได้ปกตินี่ทุกคน แป๊บนึง
Better start running.
อะไรอ่ะ นั่นคืออะไรอ่ะ แป๊บนึง เอาก็เกิดได้ปกตินี่แป๊บนึง ตอนนี้ ก่อนอะไรอ่ะขออุดก่อนขออนุญาตนะทุกคนเดี๋ยวมันก็เกิดได้ปกตินี่ เอา นี่กูโดนต้มเหรอ <laughs> นี่กูโดนต้มนี่หว่าเอาโอเคทุกคนดูเหมือนผมจะเข้าใจผิดนะไอคิว5 ครั้งเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะ หรือเราอาจจะได้ตายได้เรื่อยๆปกตินะโอ้โอเคอย่างน้อยก็ดีทุกคนโอ้ อย่างน้อยโล่งใจระดับหนึ่งแต่กูก็ไม่กล้าขุดออกไปแป๊บนึงก่อนหนึ่งผมขออนุญาตคาบประตูแป๊บ ผมตกใจผมนึกว่าผมจะได้เปลี่ยนซีรีส์แล้วเมื่อกี้พอเห็นไอ้แพะป่านั่นนะพุ่งมาชนผมอะ แล้วก็สิ่งที่ควรทำที่สุด ป่ะโอเคเราเตรียมของพร้อมระดับหนึ่งแล้วนะทุกคนนี่เราต้องไปตัวเปล่าๆเว้ยเราไม่เอาเหล็กไปเสี่ยงหรอก ตอนแรกผมก็นึกว่าผมจะตายแบบไม่ฟื้นละ ไม่งั้นผมจะแบบใส่ชุดเกราะแบบเพื่อให้ตัวเองตายยากที่สุดอ่ะ เราจะได้สร้างพื้นที่ละโอเคเราสร้างพื้นที่อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ สร้างพื้นที่ให้มันแยกกันหน่อยถ้าเกิดมอนเกิดเราจะได้กระโดดไปสักฝั่งหนึ่งได้ทุกคน <laughs> ผมเห็นคลิปฝรั่งเขาทำนะ ดูเหมือนกลางวันน่าจะไม่มีอะไรป่ะ โอเคแล้วก็อุดทุกวันนี้ ทำบ้านปกติไม่ได้ปิดประตูแค่นี้ไม่ได้แม่งเปิดประตูเข้ามาเองทุกคน ทุกคนว่าผมควรขึ้นไปดูไหมควรออกไปดูไหม เอาวะ ออกไปดูทุกคน อย่า อ้าวไม่มีอะไรเฮ้ยเอ้ยกูก็อุตส่าห์รวบรวมความกล้าตั้งนาน อ๋อ ผมลืมได้ไงวะ มันจะมีวิธีการหนึ่งทุกคน <laughs> เฮียนี่เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะมีวิธีการหนึ่งทุกคนที่ทำให้ผมดูข้างนอกโดยที่ผมไม่ต้องมีกระจกก็ได้นะแป๊บนึงเป็นเหมือนแบบเราหั่นเป็นบล็อกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะทำให้มอนเข้ามาไม่ได้แล้วเราก็สามารถมองเห็นข้างนอกได้ด้วยเหมือนกัน กูลืมไปได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวทดสอบก่อน เนี่ยทำเป็นครึ่งแค่นี้เราก็สามารถเห็นข้างนอกได้ กูนี่แม่งเฮีย ฉลาดจริงๆ ก็อุตส่าห์ปิดไว้ตั้งนานหาวิธีทำกระจกตั้งนานที่ไหนได้มันมีวิธีการนี้อยู่ลืมไป เฮ้ยเฮ้ยอ๋อนี่ไงเวลาทุกคน เผื่อทุกคนยังไม่รู้นะถ้าเกิดว่าชาวไอคนขายของเนี่ยมันตกกลางคืนหรือจะได้รับอันตรายเมื่อไหร่มันจะกินยาล่องหนนะเนี่ยและเนี่ยก็คือวิธีการรอดของเขาในแต่ละคืนนะโอ้กูก็ว่าอยู่ทำไมมึงรอดได้อ๋อที่แท้มึงกินนี้นี่เอง นี่เพิ่งรู้เลยนะ โอเคทุกคนแค่นี้เราก็สามารถเห็นข้างนอกได้ละ อะไรวะ Best Help You อ่ะ ขออภัยด้วยนะผมอ่านไม่ออกนะ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้โดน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 โอ้ยติดสถานะอ๋อมันโดนแล้วมันเป็นพิษผมก็นึกว่าเป็นเพราะแรงชนของมันซะอีกตอนแรก โอ้โหโห ดีจังที่ผมคิดถูกเอาอันนี้มากั้นไว้ไม่งั้นมันโอ้โห ไอสัตว์ทำกูไว้เหรอ เฮ้ยมันเข้ามาได้ไหม อะไรโอ้โหโอ้โหเฮียมันพังบล็อกเข้ามา อย่า โอ้โหโอ้โหเสียง โอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ โอเคมันตายแล้วใช่ไหม
It's a game of cat and mouse.
ใช่ใช่ใช่ เออ
Better start running.
เฮียเฮียเฮียตัวอะไรวะเหมือนแมว อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันชื่อว่าอะไรวะมันเคยเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งผมจำได้ว่า แต่ลืมชื่อมัน โอเค จะตัวอะไรก็ช่างแม่งแต่กูไม่อยากรู้จักละ โอเคทุกคนดูเหมือนว่าไม้จะเอาไม่อยู่นะผมอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นหินแทนปะ หินน่าจะเอาอยู่ปะผมเดาว่า อันนี้ผมแค่เดานะ เฮ้ยหมาน้อย เฮ้ยเจ้าหมามีกระดูกไหม มีกระดูกให้มันไหมไม่มีโอ้โหเสียดายจังเจ้าหมา ฉันจะเลี้ยงแกไว้ตั้งชื่อแกว่าอะไรดีลักกี้ได้ไหมชื่อ basic ชิบหายไม่เป็นไร เราจะตั้งชื่ออะไรดี ตั้งชื่อว่าอับโชคดีไหมเพราะมันอยู่กับเราในสถานการณ์ที่โคตรอับโชคเลยทุกคน ก็คือเราจะตั้งชื่อมันว่าอับโชคแล้วกัน แต่ก่อนอับโชคผมขอปิดที่นี่ก่อน โอ้ยอับโชคโทษทีนะยังไม่มีกระดูกให้ตอนนี้เดี๋ยวค่อยแล้วกันระหว่างนี้กูขอขุดก่อน โอเคทุกคนเราจะขึ้นไปทำชั้น2โอ้โห กูกลัวเลยเจอเมื่อกี้เข้าไป ไปเราจะทำชั้น2ให้เสร็จไปเลยนะต่อให้เราจะเจอกับความน่ากลัวแค่ไหนเราก็จะทำแต่ผมขออนุญาตถอดดู
Gonna run and
โอยาโอเยโอโอเย ขออนุญาตนะจ๊ะ อย่า พอไหม ขอให้พออวยพร โอเคดูเหมือนจะไม่พอแต่กูขอลงไปก่อน พอไม่พอไม่รู้ โอ้ย กูโดนอะไรวะ มันตีกูเหรอ กว้างขนาดนั้นเลย โอเค เอาว่ะชั้น2กูปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วเว้ยฮะ พวกมึงทำอะไรกูไม่ได้ละอย่างน้อยนิดนึง <laughs> อย่างน้อยนิดนึง อุ้ยดูบ้านเราดิถึงมันจะไม่ได้สวยหรูหราหมาเห่าแต่ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าเป็นบ้านที่น่าอยู่เลย กำลังดีเลยนะทุกคนถึงพื้นที่ข้างหน้าเราจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ไม่ได้ปักไฟไม่มีอะไรเลยเอาง่ายๆตอนเนี้ยแต่ก็ถือว่าดีแล้วนะ แต่ในเมื่อ ขอทำอะไรอีกสักหน่อยก่อนแล้วกันก่อนปิดคลิป <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมด เอ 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 เฮ้ยโผล่มาสองตัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยบ้านกูโดนทำลายไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหแต่แม่งทำลายโอ้โห เป็นไรอ่ะ โอ้โห น่าเกลียดน่ากลัวไอ้หนูฟลุก
There's always parts being cut off,
เฮ้ย มันควักมือเรียกผม มันกวักมือเรียกผม
entrails yanked from stomachs.
คงไม่คิดจะปีนขึ้นมาใช่ไหม ด้วยความสูงของมึงยังไงมันก็ไม่พอเว้ย ไอ้บิ๊ก เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนเห็นมุมซ้ายไหม มันขึ้นภาษาแบบ เหมือนคอมกูโดนแฮกเลยเฮีย ไอ้เฮียเออว่าจะปลูกป่าซะหน่อย ไอ้นี่ก็มาขัดขวางซะได้ โอ้โห มันเปลี่ยนได้หนึ่งปีนได้ใช่ไหม โอเค กูทำใจละ ยา โอเค ไหนๆเราก็แทบจะไม่มีอะไรทำแล้วในตอนนี้ก็คงต้องขอตัดจบรายการแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องแซมมี่ Samcdma ด้วยนะทุกคนเป็นไงบ้าง mod นี้ทุกคนสนุกไหมอาจจะมีปัญหาเยอะหน่อยนะแล้วก็ความเข้าใจผิดที่ผมคิดว่าตายได้แค่5ครั้งนะอุตส่าห์เล่นอยู่ในบ้านอุดอู้อยู่แต่ในบ้านตั้งนานนะ <laughs> เพราะกลัวว่าจะได้ตายกลัวว่าจะตายแล้วแบบตัดจบคลิปไปแบบแทบไม่ได้ทำอะไรเลยสุดท้ายเราก็ตายได้รัวๆเหมือนเดิมนะซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องฮาอย่างหนึ่งในคลิปนี้นะ <laughs> แต่ก็ดีละ เพราะงั้นก็คงต้องไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นซีรีส์ยาวไหมนะอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมก็รู้สึกว่ามันก็สนุกแหละแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคน แล้วผมก็ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบไหมนะทุกคนคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกๆคนอาจจะชอบไหมนะผมก็ทำได้เพียงแค่ภาวนะว่าหวังว่าทุกคนจะชอบนะ ก็ถ้าไม่ชอบอะไรตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้หรือมีมอดไหนเสนอมาก็พิมพ์มาเลยทุกคนส่วนจะเล่นไหมก็เดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกทีนึงแต่ขอพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพราะฉะนั้นก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เสียงอะไรวะ พี่แน่จริงพวกมึงโผล่มาดิกูจะยืนรับตรงนี้แหละ ที่ไปมาไม่เอาดีกว่าเข้าไปในบ้านดีกว่า